มีไหมใครสักคน ถ้าเขาได้รู้ถึงตัวตนแท้จริงของฉันและอยากจะรัก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ ขอต้อนรับแฟนๆเส้นทางบันเทิงนะครับ เข้าสู่ป่าของนครคีรีรัตน์แห่งละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยนะครับสำหรับผมเนี่ยก็มาในมาดของ น่านปิงนรเทพนะครับแล้วน้องฉัตรล่ะครับ
ค่ะในแม่ของม่านฟ้าค่ะ แต่ว่าปกติจะใส่ชุดเป็นผู้หญิงมากกว่านี้นะคะ
ใช
แต่อันนี้ปลอมตัวมาเข้าป่านิดหน่อยค่ะละครตอนแรกเนี่ยพี่อ๋อมไม่ได้อยู่ในม่านนี้ไม่ใช่เหรอคะอยู่ในม่านของจ้าวซัน
่ ปลอมตัว ใช่ครับ ตอนแรกนี่มาในม่านของจ้าวซันที่ฮ่องกงนะครับ เปิดมาโอ้โหหรูหราอลังการมาก เริ่มจากการขับเรือมาก่อนเลยนะครับ เสื้อผ้าหน้าผมนี่ครับคือแบบว่าลงตัวมากมาเต็มด้วยรวมถึงตัวของบราลีด้วยนะครับ
รู้สึกว่าเวลาที่เราอยู่คีรีรัตน์ด้วยกันเนี่ยเราจะแต่งขยันแต่งตัวกันแข่งกันใช่ไหมบางวันฉัดก็สีส้มพี่อ๋อมสีเหลืองอย่างนี้ค่ะนุ่ง
ครับ ใช่ครับ คือสีเนี่ยมันค่อนข้างที่จะแบบว่าแสบๆนิดๆ
อืม
สีกับลายอะไรเงี้ยครับนี่นะครับเห็นน้องฉัตรนะครับน้องสาวผมเนี่ยดูบอบบางขนาดนี้นะครับแต่ว่าความเป็นจริงแล้วเนี่ยเธอมีของดีนะครับคือตั้งใจทำงานอย่างเต็มที่
ค่ะ จะมีแบบว่าบู๊กับคนร้ายนิดหน่อยค่ะแต่ว่าคิวบู๊หนักๆก็จะอยู่ที่คนนี้ค่ะ
ครับ <laughs>
นอกจากเรื่องแล้วก็ซีนที่เราพูดกันไปเมื่อกี้เนาะยังมีความสนุกอีกหลายๆฉากนะคะในละครวันนี้ที่รอคอยให้ชมกันอีกค่ะ
ครับผม
จ้าวฉินเจียงหรือแอนดรูว์ กรเศกน้องชายตัวแสบของจ้าวซันในวันนี้ที่รอคอยทำป่วนให้พี่ชายปวดหัวตั้งแต่เริ่มเรื่องค่ะอ๋อม อรรคพันธ์ขี่ม้าขาวมาช่วยหล่อเลยค่ะ ภาพนี้ผู้กำกับขอเก็บภาพไว้เลือกเหลี่ยมที่เจ๋งสุด3เทคอ๋อมไม่ทำให้ผิดหวังเป๊ะทุกรอบ เท่กว่านี้ยังมีอีกค่ะ คิวบู๊ระห่ำกลางแดดจัด พระเอกอ๋อมก็สู้ตาย ผู้กำกับอยากได้อารมณ์เดือดเคลียร์อริให้ราบในไม่กี่ยกอ๋อมจัดให้ค่ะ
ใช้ได้
อากาศดีเย็นสบายนะครับบู๊กัน
ครับผม
ท่าเรือฮ่องกงสังเกตว่าตอนนี้เราสองคนจะไม่ได้พูดอะไรกันมากนะครับเพราะว่าอยู่ในช่วงของการพักอยู่
ใช่
เพิ่งบู๊เสร็จ
สิ่งเดียวที่จะทำได้ดีที่สุดคือหายใจ
หอบมากครับบู๊เสร็จ
หอบเลย
ผมว่าคงอยู่ที่วัยนะ
ใช่ครับอายุมากก็แบบเนี้ยฮะ
ครับพอแล้วครับแน่นครับสังเกตดีครับนี่
ครับ แน่นแต่จากลมทะเลของผมเอาไม่อยู่พี่อ๋อม
อ๋อผมใช่ไหม
ถ้าดูในเฟรมของผมปลิวไปหมดแล้วตอนนี้เลยไม่แคร์แล้ว
แต่คุณก็ยังเท่อยู่นะ
จริงป่ะ
ถ้าหันมาเปิดตัวนี่โอ้โห
<laughs>
สุด
สวยงามสวยงาม
ๆครับเดี๋ยวช่วงหน้านะครับจะไปดูเบื้องหลังการถ่ายทำของละครเรื่องวันนี้ที่รอคอยนะครับซึ่งผมเนี่ยได้ส่งให้ราชองครักษ์ของผมนะครับไปเกาะติดสถานการณ์ในแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันเลยครับว่าจะเป็นยังไงกันนะครับ